GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
心如山脉，
สวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year ค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า มาแล้ว ส่งความสุขไปถึงทุกคนด้วยนะคะ ที่กำลังติดตามรับชม ช่อง GuSu Land อยู่แวมก็เสียงแหบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอยากที่จะมาสวัสดีปีใหม่ทุกคน แน่นอนที่สุดนะ อัปเดตข่าวๆของเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อ ในช่วงเมื่อคืนนี้นะคะ แวมก็เขาดาวเสร็จ แล้วมาเห็นคลิปที่หวังอี้ป๋อร้องเพลง สำหรับที่หูหนาน มันเป็นอะไรที่รู้สึกตกใจมากๆ กับหวังอี้ป๋อนะคะก็ขึ้น hot search กันไปเลยสำหรับหวังอี้ป๋อนะคะกับห่วงที่ใส่ คือมันเป็นแบบเหมือนสายสลิงที่หวังอี้ป๋อนั้นจะได้แบบผาดโผนอยู่บนท้องฟ้า ล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า แต่เจ้าหน้าที่นะคะที่สวมใส่ค่ะสลิงนี้ให้กับหวังอี้ป๋อ พี่น้องก็ดูนะคะเขาเดินมาบอกใส่ให้หวังอี้ป๋อง่ายๆ แล้วห่วงมันก็กระลองกระแหลงอยู่แบบนั้น จะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่ เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ทำให้มันเรียบร้อย ระหว่างอี้ป๋อไม่ได้ขึ้นไปตรงๆนะคะ ขึ้นแบบตีลังกาด้วยอะไรด้วยสำหรับการโชว์เพลง I'm Not Here เห็นแล้วก็ตกใจมากๆค่ะถึงความสะเพร่านี้แวมขอต่อว่าเลยนะคะว่ามันสะเพร่าจริงๆ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วจะรับผิดชอบยังไง หวังอี้ป๋อไม่ปลอดภัยเลย ถ้าไม่มีการแสดงอะไรแบบนี้นะคะ ต้นสังกัดเนี่ยน่าที่จะดูแลความเรียบร้อยช่วยอีกแรงหนึ่ง ไม่ใช่แต่แบบให้ stage ดูอย่างเดียว มันเป็นอะไรที่แบบคาบเกี่ยวถึงชีวิตได้ เพราะหวังอี้ป๋อลอยตัวขึ้นไปสูงถึงห้าสิบเมตรอ่ะมันไม่ใช่น้อยๆ ในความคิดของแวมคือเมื่อไหร่จะเลิกให้หวังอี้ป๋อลอยตัวสักทีหนึ่ง เมื่อไหร่จะเลิกสักทีหนึ่งอะทำอะไรแบบนี้ มันไม่ปลอดภัย ทำได้อะแต่ว่าคุณต้อง safe ค่ะ แบบที่คุณไม่ safe เลย ต้องยอมรับตรงๆแล้วเห็นแล้วโมโหมากแล้วก็ตกใจมาก คือหวังอี้ป๋อตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบมันถึงแก่ชีวิต มันสามารถจะฟ้องร้องได้ถึงความประมาทนี้ ระวังว่าครั้งต่อไปนะขึ้นเวทีเนี่ยหวังอี้ป๋อจะได้รับการดูแลที่มันดีกว่านี้ จากทีมงานจาก staff คือไม่ได้ปล่อยให้แบบ stage ทำอย่างเดียว ต้องเข้ามาเช็คความเรียบร้อยด้วยค่ะ ก่อนที่จะขึ้นแสดง ว่ามันจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า และถ้าสมมตินะว่าตะขอที่มันเกี่ยวอยู่มันหลุดออกไป ระหว่างอี้ป๋อจะทำยังไง ห้าสิบเมตรนะมันไม่ใช่เตี้ยๆ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่แวมมาดูคลิปย้อนหลังแล้วแวมรู้สึก คือรู้สึกไม่ดีเลยและตกใจมากๆ อยากจะให้มันเป็นแบบครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ที่ไม่มีการ save ให้กับหวังอี้ป๋อ ทำงานหนักแบบสุดๆไม่พอทั้งปี ส่งท้ายปีนะคะก็ยังมีเรื่องแบบนี้อีกแวมเชื่อว่าหวังอี้ป๋อก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน เขาไม่ได้ดูเหมือนกันว่าหรือว่า stage เนี่ยใส่ให้เขาแบบนี้ตะขอที่เกี่ยวส่งความห่วงใยไปถึงหวังอี้ป๋อด้วยนะคะสำหรับในช่วงของเมื่อคืนเนี่ยเขาดาว หวังอี้ป๋อก็แสดงสองสถานีด้วยกันมีที่ ซี ซี ที วี นะคะแล้วก็ปิดท้ายที่สถานีหูหนานหวังอี้ป๋อก็อยู่ในบรรยากาศเดิมๆอีกนะคะสำหรับพี่น้องจากรายการ Day Day Up เป็นบรรยากาศที่เรารู้สึกถึงความอบอุ่นแล้วก็ความรักเพราะว่าเวลาเขาดาวก็จะกอดคอกันแบบนี้เป็นแบบนี้ทุกปีเลย ปีนี้ด้วยก็เช่นเดียวกันหวังอี้ป๋อก็หลายลุคมากๆเลยนะคะดูหล่อมากๆสำหรับในช่วงค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ และช่วงเช้าวันนี้ค่ะหวังอี้ป๋อก็ได้อัปเดตเขาเวปอนะคะสำหรับรูปภาพการปีนเขา ปีนหน้าผานะคะที่มันแบบมีหิมะปกคลุมอยู่ด้วย เหมือนน้ำตกมันก็จะเป็นน้ำแข็ง หวังอี้ป๋อว่าสุขสันต์วันปีใหม่ปีนขึ้นไปบนยอดเขาครับ ก็ขอให้หวังอี้ป๋อมีความสุขมากๆนะคะสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่ ทำงานหนักตลอดทั้งปีเลยนะคะมาหลายปีแล้ว แล้วก็มีบางรูปนะคะที่ไม่คิดว่าจะได้เห็น สำหรับรูปนี้ค่ะหวังอี้ป๋อกับสตาฟทีมงานที่ดูแลหวังอี้ป๋อ ว าย เอช Entertainment นั่นเอง หวังว่าจะดูแลหวังอี้ป๋อให้ดีมากยิ่งกว่านี้ ในส่วนของความปลอดภัย คือเขาก็คงจะคาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะว่า stage จะไม่ดูแล ปล่อยให้มันมีความแบบเสี่ยงเกิดขึ้นกับหวังอี้ป๋อแฟนๆก็โกรธกันมากๆเลยนะคะจะติด hot search เวยป๋อ สำหรับคนที่ดูแลตรงนี้ คือเขาไม่เห็นหรือยังไงนะคะว่าสิ่งที่มันจะน่ากลัวนี่มันจะเกิดขึ้นกับหวังอี้ป๋อ หวังอี้ป๋อก็ดีดตัวในระดับความสูงที่ห้าสิบเมตรเลย มันไม่ใช่น้อยๆ ในช่วงเมื่อคืนนี้ลุคของหวังอี้ป๋อนั้นมีความหลากหลายมากจริงๆนะคะสำหรับการแสดง การร้องเพลงแต่ละเพลง แวมก็ชอบทุกชุดเลย มีความเก๋แล้วก็มีความเท่ โดยเฉพาะชุดนะคะที่หวังอี้ป๋อสวมใส่ร้องเพลง I'm Not Here ออกแนวแบบเรโทรไปเลยนะคะกางเกงแบบขาใหญ่ๆขาบานๆกางเกงยีนแล้วก็เสื้อชาแนลลุคของหวังอี้ป๋อนะคะลุคนี้เหมือนพระเอกในหนังสือการ์ตูนเหมือนมากๆลุคประมาณว่าเจ้าชายน้อยสวมใส่อะไรก็ดูผ่านไปหมดนะคะหวังอี้ป๋อก็สมแล้วนะคะที่รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้ชายที่แต่งตัวดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ แต่งตัวดีนะคะด้วยสภาพแบรนด์เนมเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะดูดีแต่หวังอี้ป๋อก็สวมใส่มาแล้วดูดียอดเยี่ยมไปเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบบสไตล์ผู้ชายหรือว่าจะเอาเสื้อผ้าผู้หญิงมาสวมใส่เขาใส่ออกมามันก็ดูดีไปหมดผ่านทุกลุคแล้วก็หล่อทุกลุคด้วยแล้วขอแสดงความดีใจกับทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อด้วยนะคะโพลที่ ที ซี Candler ก็มีการประกาศออกมาแล้วนะคะสำหรับผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลกในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งร้อย นะคะสำหรับผู้ชายหนึ่งร้อยคนก็เป็นการโหวตจากแฟนๆทั่วโลกนั่นเองในช่วงปีนี้หวังอี้ป๋ออยู่ในอันดับที่ สามสิบเจ็ด สำหรับประเทศจีนนั้นถือว่าหวังอี้ป๋อนั้นอยู่ในอันดับที่หนึ่งสำหรับในช่วงของปีนี้ค่ะขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อด้วยในโซนเซียวจ้านนะคะอยู่ในอันดับที่ สี่สิบเก้า ปกติอันดับจะดีกว่านี้นะคะทั้งเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นเรื่องราวของการโหวตสำหรับผู้ชายที่ใบหน้าหล่อๆที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่เราขอแสดงความดีใจกับทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อด้วยค่ะ ส่งท้ายที่โฆษณานะคะจากแบรนด์อันท่าสำหรับหวังอี้ป๋อบอกว่าส่งต่อความโชคดีขอให้โชคดีแล้วก็มีความสุขในช่วงของวันปีใหม่
I was born to love you.
เซียวจ้านจัดเกิดในช่วงของการเข้าดาวนะคะส่งท้ายปีเก่าแล้วก็รอต้อนรับปีใหม่ในช่วงของปีนี้ค่ะเซียวจ้านไม่ได้ไปร่วมกับสถานีไหนเนื่องจากว่างานเยอะนั่นเองอย่างในช่วงปีที่ผ่านมานะเซียวจ้านก็มีงานจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยสำหรับการเปิดกองจ้างไหจวนจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดงานเยอะมากๆถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่ได้ไปร่วมงานก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องเราก็รอในช่วงปีต่อไปเซียวจ้านอวยพรปีใหม่นะคะเป็นรูปภาพเหมือนเช่นทุกปีค่ะก็จะเป็นรูปภาพนี้ยืนหันหลังแล้วก็ชูกำปั้นสู้ๆเซียวจ้านบอกว่าสวัสดีปี สองพันยี่สิบห้า ไปกันเถอะครับแล้วขอเซียวจ้านมีความสุขมากๆนะคะและขอพระเจ้าทรงอวยพรเซียวจ้านอย่างมากล้นและเช้าวันนี้เซียวจ้านก็อัปเดตโฆษณาตั้งแต่เช้าเลยกับแบรนด์หลีหนิงเราเห็นสถานที่ถ่ายทำโฆษณานี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นที่พระราชวังต้องห้ามเซียวจ้านก็สวมใส่ชุดของหลีหนิงก็เป็นชุดกีฬาเท่มากๆเซียวจ้านบอกว่าวันส่งท้ายปีเก่าพร้อมกับหลีหนิงแล้วก็พรด้านร่างกายที่โชคดีทุกอย่างก็เป็นไปได้ครับก่อนหน้านั้นในช่วงของวันที่สามสิบเอ็ดครับแบรนด์หลีหนิงก็อัพนะคะโฆษณากับเซียวจ้านความยาว สี่สิบสี่ วินาทีเขาก็บอกว่าแบรนด์จีนที่สืบทอดเสน่ห์โบราณด้วยวัฒนธรรมและสานต่อบทด้วยนวัตกรรมเยาวชนจีนในนามความรักและก็ส่งเสริมสายลมแห่งมรดกทางวัฒนธรรมร่วมกับเซียวจ้านโฆษกระดับแบรนด์ผลิตภัณฑ์ทางกีฬาหลีหนิงเราเดินผ่านวังวัฒนธรรมอายุนับศตวรรษและชื่นชมแก่นแท้ของสหัสวรรษของจีนด้วยความกระตือรือร้นต่อจีนเราจะออกเดินทางสู่มรดกทางวัฒนธรรมเป็นการถ่ายทำโฆษณานะที่ใช้ location อยู่ที่พระราชวังต้องห้ามนั่นเองวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมช่อง GuSu Land ของเราค่ะแล้วก็ส่งความรักส่งความอวยพรไปถึงเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อกันด้วยนอกจากนั้นผมขอให้ทุกคนที่ติดตามช่องนี้คุณยายคุณแม่คุณป้านะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนั้นมีความสุขมากๆสำหรับในช่วงของเทศกาลปีใหม่และขอทุกคนนั้นปลอดภัยขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นกลับมาเจอกันใหม่ในข่าวต่อไปนะคะสำหรับในช่วงค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ